สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ การแข่งขัน One Piece Card Game Flagship Battle สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับผม
และนี้เราอยู่ใน Swiss Round รอบที่ ห้า แล้วนะครับ
อ่า
เรียกว่ารอบนี้ก็ลึกขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เรียกว่าน่าจะคัดกันแล้วนะครับ คนที่แพ้เกิน สาม รอบเนี่ย ก็อาจจะมีการกลับบ้านเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยกับคนที่แพ้สาม
แต่แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีงานใหญ่แค่นี้
แพ้สามครบรอบ อ่าแต่ว่า
มีอีกเยอะ
ใช่แต่ก็ยังมีงานหน้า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 ไปอีกนะครับเรียกว่าเดือนกุมภาเนี่ยก็เรียกว่าเต็มเอียดนะครับเดือนมีนาก็เริ่มมาแล้วนะ
ครับผม หน้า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 อีก ครับผม ก็เริ่มมีมีโรดแมปขึ้นมาแล้ว
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะสำหรับคนที่เล่นการ์ดเกมวันพีชนะครับ
นะครับผม
มีงานแข่งทุกเดือนแน่นอนนะครับ
เผลอๆทุกอาทิตย์ด้วย
ใช่เผลอๆทุกอาทิตย์ด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่ให้แตกแถวกันเลยทีเดียวนะครับคือเรียกว่าลงเรือกันไปเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม อ่าใช่
อ่านะครับ ก่อนนี้นะครับเราก็มาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับเริ่มจากทางด้านคิดแอนคิดนะครับ
ครับผม
ผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผม
รวมถึงร้านการ์ดชั้นนำอีก สอง ร้านนะครับ ก็จะมีร้าน Modern Card และร้าน Halouis Home One Piece Card Game ซึ่งถือเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย One Piece Card Game ในประเทศไทยครับผม
อ่ารวมถึงสถานที่จัดแข่งในวันนี้นะครับ Palladium ไอ ที ประตูน้ำนะครับ หรือว่าไอ อ่า Palladium World Shopping นะครับผม
Your Shopping ครับผม และก็เป็น อี ที แอล หรือ eSport Thai League ที วี ผู้จัดการการถ่ายทอดสดรวมถึงทั้งพื้นหลังและซีนสวยๆในไลฟ์ครั้งนี้ครับผม
อืมครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วตอนนี้ห้องส่งบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตัดขึ้นหน้าจอกันได้เลยนะครับ
อ่า มาดูกัน
ในรอบที่ห้านี้นะครับเป็นคุณ
โอ้โห
แอลแซด
แอล แซด
นะครับกับคุณจาโคบินะครับ
ครับผม จาโคบี้ ครับผม
อ่า
เอาละฮะ อันนี้คนคุ้นหน้าคุ้นตาผมเลย คุณจาโคบี้
อ๋อเหรอ
นะฮะ เป็น เรียกได้ว่าเป็น top top player เลย
นะ
นะครับผม เก่งมากน้องคนนี้ นะครับผม
ขอดูหน้าตาอ๋อโอเค คนนี้ผมเคยเจออยู่
คุณคุณไหมคุณคุณไหม
เคยคุ้นๆอยู่ครับ
ครับผม
อาจจะเคยเจอกันสักงานหนึ่งและ
เป็นการเจอกันระหว่างโซโลและคิเนมอนครับผม
คุณ แอล แซด คุณลูกโซ่นี่เองคิดว่าใคร
อ่า คุณลูกโซ่ อันนี้ยิ่งกว่าคุ้นเลย
นี่คุ้นเลยนะครับ
ของดีย่านนครปฐม
ถูกต้องครับอืม
เอาละฮะ แล้วเปิดมาเป็นใครก่อนครับเนี่ย เป็นคุณ คุณลูกโซ่ก่อนนะฮะ
อ่ะ ใช่แล้วลูกคุณลูกโซ่นะครับ ติดด้งไปที่ทางโซโลนะครับ
โซโล
ตีออกไปแล้ว หกพัน และกาดด้วยทางด้านของเอ่ออาภูนะครับแล้วลงเป็นได้ใจหนึ่งนะครับ
อาภูสองพัน
ลงเป็นนามิ เปิด top ห้าไปบนนะครับ หยิบอ่า
กลุ่มหมวกฟาง
โจรสลัดหมวกฟางนะครับ เป็นอีเวนต์ก็ได้เป็น character ก็ได้นะครับ แต่ต้องไม่ใช่นามินะครับ
ครับผม
อืมและเลือกที่จิตเป็นเจ็ตพิทอลนะครับอืม
เอาตั้งแต่วันเริ่มเริ่มเลยเพราะว่า
ใช่ครับแล้วเหลือไว้หนึ่งด้งนะครับ
เจอสีเขียวเนี่ยยังไงก็ต้องหยิบเจ็ตพิทัล
ใช่ครับ เพราะว่า turn หน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโอคิคุสูงมากนะครับ
เผื่อ ครับผม
หรือว่าจังหวะที่โอคิคุลงมาเนี่ยต้องรีบเคลียร์นะครับ
เอาละฮะ แล้วเข้า turn ของคุณจาโคบี้ครับผม ตอนนี้มีไลโซอยู่นะฮะ แต่ถ้าตีออกไปอย่างเงี้ยจะไม่ได้จั่ว
ใช่ครับ แล้วเลือกที่จะจ่ายสอง
อ้าวแต่นี่คือคำตอบครับผม
ไม่ตีครับ แล้วนี่เลยครับ มาแล้วครับ
เป็นบอนนี่ครับผม
อ่าแล้วครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเสียบหนึ่งด้งตีได้จั่วด้วยนะครับ เรียกว่าฟาร์มมือเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม และแบบนี้ถ้าไลโซตีไปจะได้จั่วแล้ว
ใช่ครับ
เพราะมีบอนนี่มานอนอยู่
ถูกต้องครับ และเป็นโบนนี่ใหม่ด้วยนะครับ
และ ขู่กันแต่เริ่มเกม
ใช่ครับ คนวาดชื่ออะไรนะครับ
โอ้โห เอาคนวาดเลยเหรอ ไม่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้โห
ถ้าผมก็เออิจิโรโอดะ อย่างเดียวอ่ะ
ไม่ได้ครับ วันนี้คือเป็นลายเส้นไม่ใช่ของลายเส้นของอาจารย์นะครับแต่ถือว่าภาพนี้สวยมากนะครับ
โอเคครับ
ผมเคยแบบนั่งดูอยู่
อืม
เออ ถือว่าเป็นการวาดโบนนี่ที่คล้ายๆลายเส้นของอาจารย์นะ แต่ดูแบบปรับให้คมขึ้น
ครับผม แล้วหยิบเป็นโบนี่ตัวเอง
นะฮะโอ้เลยเป็นโบนนี่อีกใบหนึ่งนะครับ
อันนี้หยิบได้ไม่มีกฎห้าม
หยิบได้นะครับ เพราะว่าทางด้านของโบนี่เนี่ย ความสามารถคือเมื่อลงมานะครับ แล้วก็อยู่ไม่ได้อยู่ในสนาม
ครับผม
เป็น Active Main นะครับ ก็ใน main เนี่ยสามารถจ่ายหนึ่งแล้วจับตัวโบนี่เนี่ย rest นะครับ หลังจากนั้นเปิด
อ่า
top ห้าใบบนหยิบซูเปอร์โนวาหนึ่งใบขึ้นมือ
อะไรก็ได้
ใช่ เนื่องจากว่าโบนี่ก็เป็นซูเปอร์โนวาเช่นเดียวกันนะครับนะ
แล้วเอา leader ตีไปก่อน ห้าพัน ครับ
ครับผมแล้วเข้าด้วยนะครับ
เทคไปเหลือสี่ life ครับผม
และเอาไลโซตีแบบงงๆนะครับ
อ่า อย่างนี้จะไม่ได้จะไม่ได้เข้า life แต่ได้จั่วจากความสามารถ
แต่แต่ได้จั่วครับแล้วก็เหลือสองนะครับ เรื่องเนื่องจากว่าทางด้านของคุณจาโคบิเนี่ยเขากดเทคของทางด้านของคิเนมอนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
turn ต่อไปตัวที่เป็นวาโนะเนี่ยจะสามารถไล่แค่ลดลงหนึ่ง
นี่ไงครับ แล้วก็ไล่แค่สอง
นี่นะครับ ไล่แค่สองนะครับไล่เป็นทางด้านของไลโซไว้นะครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมไม่ติดด้งและโจมตี
ใช่ครับ
เพราะอยากเก็บด้งไว้การในการไล่ไลโซ
ใช่ถูกต้องครับ และ turn นี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าทางคุณลูกโซ่เนี่ยหันไปเลี้ยวไปตีบอนนี่กับทางไลโซเนี่ยก็จะทำให้อ่าทำให้เขาเสีย wave ในการตีไปนะครับ พอสมควรเหมือนกัน
แต่แต่ยังไงก็ต้องตีตีแหละครับ เอาจริง
นี่นะครับนามิตีเข้าไปที่โบนนี่แล้วนะครับ
ๆบอนนี่ ไม่งั้นคุณจาโคบีหาของเรื่อยๆ
เรียบร้อยครับ แล้วจังหวะนี้เอาบนเอาซันนี่นะครับ ตีเห็นว่าซันนี่พลัง สามพัน แต่ว่าเพลินได้บวกพันหนึ่งจากความสามารถของโซโลนะครับอืม
ครับผม
และโซโลตี หกพัน นะครับเข้าแล้ว โอ้โหหมัดเจ็ตทันทีครับ
โอ้โห หมัดเจ็ตไปที่ไลโซเลยนะฮะ
ไม่อยากเชื่อนะครับ ว่าจะหมัดเจ็ตที่ไลโซจริงๆเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
ก็คงอยากตัด wave ไม่อยากให้ตีสวนมาที่ซันนี่กับนามิให้หมดแล้วครับ
อืม อ่า ก็จริง อันนี้ก็มีเหตุผลนะครับ
ครับผม
อ่าครับ turn นี้นะครับ เรียกว่าทางเข้า turn ของคุณจาโคบิเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจาโคบิก็จะ จะตีไปที่
อ่ะตี อ้าว
นามิก่อนเลย
เอาเป็นนามินะครับผม
แล้วจ่ายสี่ครับค่าตัวทางด้านของซันนี่ไปเรียบร้อย
อ๋อ ครับผม
แล้วเหลือหนึ่งนะครับ จะกดเทคหรือไม่ครับ
และลงเป็นบอนนี่ครับผม
ไม่กดเทคโอ้โหเป็นบนนี่ธรรมดาเลยนะครับ คิดว่าจะกดเทคลงอะไรสักอย่างไม่กดเลยนะครับ
เอาละฮะ กดเทคแล้วจะลงไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะใช้กับตัวคอสสามขึ้นไป มันต้องมันต้องเหลือส่องด้ง
ใช อ๋อใช่เมื่อกี้ด้งไม่พอด้วย
ถ้าเหลือด้งเดียวจะไล่ไม่ได้
ถูกต้องครับโอ้
ครับผม และเข้า turn ของคุณลูกโซ่นะฮะ
เรียกว่าคมกริบจริง โอ้โหแล้วตีเข้าไปเลยครับ
นี่
ห้าพัน ไม่จ่ายอะไรทั้งนั้น
ครับผม
เสียบด้งยังไม่เสียบเลยครับตี
เพราะไม่มีเพราะไม่มี character ที่คอย buff พลังอยู่แล้ว ก็เลยตีไป pure ๆแค่นี้เลยฮะ
อือหือ
เก็บดงไว้ไล่ดีกว่า
และปากาศออกมาเป็น killer แล้ว โอ้โหวิต้าแล้วโอ้โหหมัดเจ็ตใบที่สองครับ
โอ้โห โอ้โหหมัดเจ็ตใบที่สองแต่แบบนี้ต้องระวังถ้าหมัดเจ็ตหมดนี่แล้วคุณจาโคบิลงตัวใหญ่ได้นี่จะเคลียร์ยาก
เรียกว่า หนักเลยนะครับก็จะหนักเลยนะครับแล้วเลือกจิ้มไปที่คุณจาคุบิเลือกจิ้มไปที่ตัวของคินิมอนแล้ว
ครับผม อ่าใช้กดเทคลอยไว้
แสดงว่ากดเทคแล้วกดเทคลอยไว้แล้วนะครับ
เป็นทริคอย่างหนึ่ง
ใช่เป็นทริคที่ทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะ <laughs> ว่าจริงๆไม่ควรให้ทำได้ แต่ก็อ่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันให้ทำได้ก็ต้องทำ
อ่าต้องทำได้ครับ คิว แอนด์ เอ เขาเขียนแล้วนะครับว่าให้ทำได้นะครับ
ครับผม
และเลือกที่จะลงเป็นทางด้านของ
โอ้โหแต่ผมเห็นของเล็กของดีแวบๆ
ของแรงของแรงและของดีและเลือกที่จะตีเลยครับ หก
หกพัน
พัน นะครับเข้าไปที่โซโลขอ สองพัน นะครับ
อย่างนี้น่าจะไล่ลงมาเป็นโอเด้งแน่นอน
และ เก็บนะครับขึ้นไปแล้วคุณลุกโซ่นะครับโอ้
แล้วรวบเลยครับแน่นอนแบบนี้
รวบเลยครับโอเด้งหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โห
พี เอ ด้วยนะฮะ
นั่นนะครับกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับ
ครับผมนี่ พี เอ ทั้งเด็กเหมือนกันเนี่ยคุณจาโคบิ
ใช่ จะเขาเรียกอะไรนะชายผู้แข็งแกร่งที่สุด
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมานี่เขาเดินได้เลย
อ๋อใช่
ไม่ใช่เดินได้อย่างเดียวเขาอุ้มแม่เขาได้ด้วย
เขา เออใช่
ถือว่าเป็นคนที่มีพละกำลังสูงมากนะครับทางด้านโคสกิโอเด้งนะครับ
ครับผม อันนี้คุณมั่วหรือเปล่าครับคุณคุณคุณว่า
ไม่มั่วในทุนมันเขียนจริงๆ
เดินออกมาเลย
เดินได้เลยยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าอีกนะครับ
กว่าลูกชายผมจะเดินได้ก็หลายปีนะ
เออนี่คือคลอดมาปุ๊บเดินได้เลยแล้วอุ้มแม่เขาได้ด้วยนะครับอืม
โอเค อุ้มไปอุ้มทำไมครับเนี่ย
คือแบบยกแม่อย่างนี้ได้เลย
โอ้โหตายแล้ว
นี่คือชายผู้แข็งแกร่งและโอ้โหโอทามะผู้แข็งแกร่งก็โดนหมัดเจ็ตไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าว โอ้โหบัตรเจ็ตมาที่สาม
ไม่อยากเชื่อ
โอ้โห
นะครับแต่ต้องเชื่อแล้วนะครับ
โอ้โหนี่ครับแข็งแกร่งที่สุดเจอโอทามะครับ
ไม่อยากเชื่อนะครับ ใช่ครับแล้วจังหวะนี้เขาจะลงทางด้านของ
โอคิคุ
โอคิคุนะครับแล้วหมัดเจ็ตใบที่สี่ไม่ใช่
ยาวไอ้
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าหมัดเจ็ตใบที่สี่นี่ต้อง
คุณ ขอขอเช็ค decklist คุณลูกโซ่เลยนะฮะแหม
<laughs> โอ้ยสามใบครับแต่ว่านี่คือของค่าใกล้จะหมดแล้วนะ
น่าน่าจะเกือบหมดเลยนะครับ
อืมเพราะว่า deck โซโลเนี่ยไม่มีสควอโดนะครับที่จะลดลงมาแล้วก็ใช้
ครับผม
wave ได้นะครับเพราะนั้นนี่คือหมดแล้วนะครับ
เอาละ
อ่าแล้วครับตอนนี้ลงมาเป็นทางด้านของโอคิคุนะครับ
ก็ยังดีนะได้ได้โอคิคุกลับมา
ใช่ครับแล้วลงเลือกอ่าคุณลูกโซ่ลงเป็นทางด้านของดาดันนะครับเปิด
ดาดัน
top ห้าไปบนหยิบคอร์สหนึ่งขึ้นมือนะครับและ
แล้วก็มีให้เลือกเยอะเลยครับ
ตอนนี้น่าจะหยิบเป็นนามิหรือเปล่าเรียบร้อยครับหยิบนามิแล้วเพราะนั้น
ครับผม ต้องหาของก่อนนะฮะเพราะว่าผัด
ต้องหามาเจ็ตใบที่สี่ครับ
<laughs> ก็จริงก็จริง
เรียก เรียกว่าคมเข้มหรือว่าจะหยิบซันนี่
โอ้โหถ้าถ้าถ้าเจออีกนี่จัดครับดูเด็กคุณลูกโซ่หน่อย
แต่เหมือนกับไม่หยิบเพราะหยิบเป็นกอร์ดอนแรมซี่นะครับ
เออ จะได้ไหมถ้าเกิดเป็นกอร์ดอนก็ต้อง
อ่าหยิบเป็นกอร์
combo กับอะไรที่มัน เค โอ นะฮะบนมืออาจจะมีอยู่แล้วอาจจะเป็นโรบิน
อ่าอาจจะมีอยู่แล้วอาจจะยังไม่ลงเดี๋ยวค่อยเก็บไว้นะครับตัวนี้
อืม ครับผม รอดูรอดู
และ หกพัน ครับวิ่งไปแล้วครับปา สองพัน นะครับทางด้านของอิโช
เป็น อีโซ
และ ห้าพัน ครับวิต้าครับ
เรียกได้ว่าคุณจาคูบี้นี่ก็เป็นการเล่นที่พยายามรักษา life เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับเรียกว่าเจ็บปวดกันไปนิดหน่อยนะครับ ไม่แทบจะไม่เจ็บกันเลยนะนี่คือสามนี่ถือว่าเหลือไว้เยอะมากแล้วนะครับและใน turn นี้นะครับเรียกว่าทางด้านวิสต้าเนี่ยนอนมาให้
ครับผม อ่ะ
คีคุตีอยู่แล้วนะครับ
เป็นเป้า ครับผมก็น่าจะโดนจับนอนตีไปที่วิต้าแล้วจับดาดันนอนฮะ step นี้แน่นอน
โอ้จับดานัน จริงๆผมก็อยากให้จับทางด้านของโอทามะนอนนะ ผมยังมีความรู้สึกว่าโอทามะปั๊มได้นะครับ
อืม มันมี surprise shot ได้
ใช่และโอ้โหไล่เจ็ดครับลงมาเป็นพระเอกของเรานะครับคิดคอร์สเจ็ดนะครับ
อ้าวนี่ไงฮะ คิด ครับผมเป็น blocker นะฮะ
จะตามด้วย blocker อีกตัวหนึ่งหรือไม่นะครับ เพื่อหวงแหนทางด้านของ
โอ้แต่บนมือมีอยู่แล้ว
โอ้โหมีทางด้านของเบสมาด้วยนะครับ
โอเคเลยครับแบบนี้ ยังดีไม่ใช่คิดแปด
แต่ว่าเมื่อกี้นะครับ คุณลูกโซ่ได้เก็บกอร์ดอนไว้บนมือนะครับ
ครับผม
ถ้ามาพร้อมกับหมัดเจ็ตใบที่สี่เนี่ย
โอ้โห เรียกได้ว่ามือป๊อกสุดๆ
ใช่ครับ
ต้องมาดูกัน
และ
และ อือหือ
โอ้โห
เอาละหกพันครับผม
เสียบหนึ่งก็ลุ้นแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ power ของ blocker ก็จะเป็น เจ็ดพัน นะ คิดแรกเจ็ด
ใช่ใช่ครับ และโอ้โหลงมาทางด้านของ
โอ้โหทำลายก่อนเลย
เฟียสวิวิสต้านะครับผมเฟียต้าอะไรเนี่ยวิต้านะครับอืมวิต้านะครับเฟียต้าไปอีกตัวหนึ่ง
วิกต้า แต่ถ้าตีเข้าไปแบบนี้น่าจะบิดได้นะฮะเพื่อเอามาบล็อก
อ่า และโหถ้าจังหวะนี้นะเธอนี้ดงเต็มนะถ้าเมื่อกี้ลงได้ลงพ่อนี่นะสวยกว่านี้
อือหือ ครับผม
และนี้ครับเจ็ดพันครับตีไปที่โอคิคุนะครับ
เจ็ดพัน เอานะ จะกาดเองหรือจะมาบล็อก หรือจะปล่อยไปเลย แต่บนมือน้อยนะฮะสำหรับคุณจาโคบี้นะฮะ
ถ้าบล็อกแล้วจ่ายเรียบร้อยครับ
เอาแล้วปล่อยเลยครับผม
ปล่อยเลยครับ
โอ้โห ตอนนี้โดนกดดันหนักนะฮะสำหรับคุณจาโคบี้
ใช่แล้วครับ
จะเล่นอย่างไร
เรียกว่าบอร์ดบอร์ดมีตัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่ก็ยัง
โดนตีกดดันเรื่อยๆ
ใช่คุณลูกโซ่เขายังเรียกว่ามีหลาย wave นะครับและมาแล้วครับ
ครับผม นี่ไงแล้วมาแล้วฮะ
เอาโหนี่ไงผมบอกแล้วเห็นไหมว่าโอทามะเริ่มปั๊มแล้วครับ
สี่พัน ครับผม สี่พัน แล้วครับตอนนี้ แล้วเป็นการดีนะ เป็นการ spam board ตัวเองด้วยในการไล่มาคุระมาแบบนี้
ใช่ครับ
มาแล้ว อันนี้เหมือนลูกน้องลูกกระจอกของดาดันนะฮะ
ใช่ลูกกระจอกดาดันนะครับชื่ออะไรนะ
มาคุระ
มาคุระนะครับเออ
ครับผม เรียกได้ว่าเป็น
บวกสองพันเนาะ
สามพัน
สามพัน
จุกๆ เหมือนเท่ากับมากิโนะเลย
เท่ากับว่ารวมกับสี่พันหนึ่งจากโซโลก็คือตอนนี้สี่พันแล้ว
เป็นสี่พัน ครับผม
ถ้าเสียบหมดเมื่อกี้แล้ววิ่งก็ก็ได้แล้วนะ
ก็ได้เลย
อืมสี่พันห้าหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ดนะแล้วเหลือไว้อีกหนึ่งนะลงสวยๆสักใบหนึ่ง
ครับผม ต้องดูกันฮะ จะอย่างไร แต่ตอนนี้ลงมาแล้วนะฮะ แล้วจะเป็นบลูกอีกหรือเปล่า
ใช่จะเป็นบุ๊กไหมนะครับ
โอ้โห น่ากลัวจะเป็นบลูกนะครับตอนนี้
บุ๊กจริงด้วยครับบุ๊ก
แล้วลงมาเป็นบลูกเลยนะครับผม
และไปแล้วครับไปที่โอทามะแล้วก็
แล้วก็สามารถดูดด้งที่นอนอยู่ สองใบไปติดที่ใครก็ได้
โอทามะแล้วครับ
เป็นหกพัน ครับผม
หกพันแล้วครับ
ต้องขออีกนิดนึงเพื่อเอาทะลุ blocker ให้ได้นะ
ไม่งั้นเขาจะบล็อกทันทีนะครับ
โอ้โห คุณ คุณจาโคบี้ที่นั่งรอแล้ว อ่ะ จะเสียบเท่าไหร่ยังไง
จะมากิโนะด้วยตัวไหมอ๋อและเจ็ดพันครับ
ครับผม แล้วก็ตีไป เจ็ดพัน ครับผม
โอ้โห
หรือจะปล่อยไปเลยครับสำหรับคุณจาโคบี้
เข้าเลยไหมครับเสียดายด้ง
ครับผม
เสียดายไม่เสียดายด้งเสียดายใบกาดที่อยู่บนมือ
จะได้ กาดบนมือครับผม
นะครับเข้าไปเลยหรือเปล่า
แต่ยังเหลือด้งอีกสำหรับคุณลูกโซ่นะฮะ
อืม
แล้วยอมเข้าไปเลยนะครับผม
อ่าฮะแล้วเลือกที่โอ้โหลง
โอ้โห
หนึ่งเป็นคุณกอร์ดอนนะครับมาแล้ว
โอ้โหเนี่ยฮะตัวเล็กก็จริงแต่มันกดดันนะครับอย่างนี้
ใช่ครับ เพราะว่า turn หน้าเนี่ย สมมุติว่ามีแค่คิดคอสเจ็ดอยู่เนี่ย การที่แบบจ่ายหนึ่งเอ้ยเอาของทางด้านกอร์ดอนเนี่ยกลับเข้าใต้กองแล้วลดพลังไว้เนี่ย
ครับ ครับผม
แล้วลุมตีไปเรื่อยๆเนี่ย ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่เลยฮะตอนนี้ต้องการคิดแปดกับ blocker ตัวเล็กสุดๆเลย
คิดแปดยังไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ ถ้าสมมติคิดแปดลงมาเนี่ย
ใช่
กอร์ดอนก็ลบพลังคิดแปดแล้วก็ลุมตีกันอยู่ดีนะครับ
ก็ลบอีก อ๋อใช่ครับผม
เรียกว่าแบบว่า
โอ้คุมคุมบอร์ดและกอร์ดอน
ใช่ครับกอร์ดอนนี่คือตัวคุมบอร์ดนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าลงมาเป็นทางด้านของอิโช หรือว่าลงมาทางด้านของเนโกะมามูชิ ลง
จับนอนเคลียร์ไปก่อนเลย
จับนอนกอร์ดอนแล้วตีเลยอย่างเงี้ย
เอาชัวร์
ใช่จริงๆแล้วผมว่าการที่ลงกอร์ดอนก่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีนะ
ไม่ดีครับผม
ใช่นี่ไง
อ่าแล้วมาแล้วครับเนโกะมามูชิ
นี่ไงผมยังพูดไม่ทันขาดคำเอากอร์ดอนน่าจะกอร์ดอนแหละนะ
ครับผมน่าจะกอร์ดอน
ถ้า ถ้าไม่ใช่กอร์ดอนนี่แปลกนะ
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเอฟเฟกมันไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะมันเอฟเฟก on play หมดเลยยกเว้นกอร์ดอน
ถูกต้องครับ ใช่ยกเว้นกอร์ดอนนะครับนี่ครับเลือกเป็นทางกอร์ดอนกอร์ดอนแล้วและถ้าเอานี่เสียบเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับกอร์ดอน
ครับผมแน่แน่นอน และ ครับผมต้องเอาให้ได้ฮะ
นี่ครับผมถึงบอกว่ามันไม่ควรลงนะครับสำหรับทางกอร์ดอนและ
ครับผม
แปดพัน นะครับตีเข้าไปที่ leader แล้วเข้าเลยครับแต่คุณลูกโซน่าจะยอมเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยอุ๊ยโอ้โห
ไลท์เลย ครับผม อ้าวแล้วยกแมว
แล้วเก็บ ยกแมวลงโอ้โหแล้วกลับมาหัวตั้ง
โอ้ ได้เป็นโอคิคุนะฮะ
นี่นะครับระดับประเทศเขาเล่นกันอย่างนี้จริงๆนะครับ
ครับผมได้สกอร์ สี่ศูนย์ ทั้งคู่เลยนะ
ใช่เรียกว่า
ไม่ใช่แบบ แบบว่า
แน่นอนจริงแต่โอทามะยังอยู่นะครับถ้าโอทามะยังอยู่เนี่ย
จะเล่นไม่เป็นนะ ไอ้อะ นี่คุณกลัวอุทามะน่าดูเลยนะครับ
combo การเซอร์ไพรส์แบบปั๊ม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 แล้วตีเนี่ยก็ยังคงอยู่
ครับผมแต่จริงๆน่ะไอการ buff ทั้งหลายตอนนี้เปลี่ยนมา buff มาคุระได้แล้วนะ
ใช่แล้วใช่อ่าถูก
อ่า ครับผม
ตอนนี้ไปมาคุระแล้วนะครับ
เพราะว่ามาคุระมีคอร์สหนึ่ง
และ เสียบสองด้งเป็น ห้าพัน แล้วก็บวกจากโซโลอีกพันหนึ่งเป็นหกพัน
หกพัน
นะครับตีเข้าไปที่ leader แล้วครับ
จะบล็อกเลยไหม
จะบล็อกหรือไม่หรือจะปาแค่ สองพัน นะครับ
ปาสองพันก็ได้นะจังหวะนี้
ปา สองพัน ก็คือใบเดียวนะครับ
ครับผม
อ่าหรือจะปาสองใบใบละพันก็ได้นะครับ
ต้องรอดู ครับผม <laughs> จะดีเหรอ
ไม่ดีนะครับ
ครับผม เอาใบเดียว สองพัน ดีกว่า
เออ
เพราะอาภูไม่ค่อยเอามาเล่นกันอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ยกเว้นไอแมตช์อะไรนะแมตช์ที่สองเอามาลงกดดันได้เอาละแล้วคุณจาโคบี้เหมือนจะปาเป็นอาภูนะฮะต้องดูว่าช็อตนี้นี่นี่สำคัญแล้วนะครับช็อตนี้จากการโจมตีของบลูคนี่
ใช่แล้วครับ
เหลืออีกสี่ wave กันเลยทีเดียวเอานะแต่น่าจะรอดไปได้สำหรับคุณจาโคบี้เอาแล้วปาเลยครับ
อ่าแล้วไปแล้วครับสองพันแล้วครับไปแล้วครับ
blocker ยังอยู่ครับผม
หกพันครับ
จะยังไรต่อสำหรับคุณลูกโซ่
อื้อหือ
หนักๆกันเลยนะฮะ
หกพันครับ ต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โหแต่ก็ใช้ blocker ได้นะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะยังไม่รีบใช้เหมือนกัน
ครับผม
หรือว่าจะโดนหลอกนะครับ ตี หกพัน แล้วหลังจากนั้นลงตัวใหญ่มาผ่านไป
อืมก็เป็นไปได้
<laughs> อยู่ดีแล้วก็
อ่ะแล้วบล็อกเลยครับผม
บล็อกแล้วครับเอาแล้วครับไม่เสียอะไรแล้วจังหวะนี้
ไม่เสียอะไรครับแบบนี้ แต่คิดเจ็ดจะนอน
เรียกว่าจังหวะล่อแล้วครับ
อืม
หรือว่าคุณจาโคบี้จะล่อซื้อครับ
อู้แต่ผมเห็นมีมากิโนะอยู่บนมือนะฮะสำหรับคุณลูกโซ่
ไม่เพราะว่าการที่คิดคิดเจ็ดลงมานอนเนี่ยทำให้คุณลูกโซ่อาจจะเลี้ยวได้นะครับ
แต่เลี้ยวมาเป็นเลี้ยวที่เกราะถึง เจ็ดพัน นะฮะต้องเปลืองดงอ้าวมาแล้วฮะ
ใช่และโอ้โหมาคุระปั๊มมาคุระแล้วเป็น ห้าพัน หกพัน แล้วครับ
หกพัน บวกกับสองด้ง แปดพัน หรือเปล่า
สองพัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แปดพัน ครับ
ครับผมแต่ทีนี้ตีไปที่ใคร
แต่จะตีไปที่อันนี้เนี่ย
อ้าวแล้วตีไปที่คิดครับผม
แปดพัน เองนะครับ จ่ายแค่ สองพันเท่านั้น
ขอขอสองพันแต่
แล้วมีไหม
เอาฮะแต่ผมเห็นมีอีเวนต์จะอย่างไรดีจะเอารอไปบล็อกหรือจะไล่อีเวนต์ลงมา
อีเวนต์เอาโหพังกิฟสันครับ
อีเวนต์พังกิฟสันครับผม จับนอนหนึ่งตัวก็คงเป็นวิสต้านะฮะ
ใช่ต้องจับวิสต้าแล้วครับ
เอาละฮะ
โอ้โห แล้วรอดไปได้
จะจับใครครับผม wave นี้ไม่เข้าแล้วฮะตอนนี้กำลังคิดอยู่นะว่าจะจับใครนอนดีและเป็นวิสต้าแน่นอน
อ่าแล้วเลือกเป็นวิสต้านะครับ อ่าแล้วครับ ทำให้คุณลูกโซ่เนี่ยเสียขบวนไปเลยนะครับ
โอ้โหเนี่ยเป็นอีเวนท์ที่แบบว่าทำให้แบบเกมพลิกได้เลยนะ
ใช่แล้วครับ
wave หายไปหนึ่ง wave
ถูกต้องครับ และคราวนี้คุณลูก
อย่างเงี้ยคิดเจ็ดไม่ไม่ตายแล้วแน่นอน turn นี้
ไม่ตายแล้ว ไม่ตายแล้ว เพราะว่ายังติดทางด้านของ
อย่างมากก็เสียรอ
เออ อย่างว่าก็เสียรอนะครับ
ครับผม
และเลือกที่จะเป็นโซโลอีกแล้วครับจ่ายสามครับ
เอาแล้วฮะ
และเหลือด้งแค่ด้งเดียวแล้วตอนนี้เสียบเข้าไปเป็น เจ็ดพัน ครับตีไปที่
แล้วตีที่กัปตันคิด
กัปตันคิดอีกรอบครับ
ขอหนึ่งพัน
ถ้านี่ครับโอ้ย
โอ้โหแล้วอยู่ด้วยนะฮะ
ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือลืมไป
อ่าที่อ่าที่แชมเบิลขึ้นไป
ใช่ใช่ที่แชมเบิลขึ้นไปนะครับลืมไปเลยนะครับ
ครับผม หรืออาจจะเรือจะรู้อยู่แล้วแต่ก็อ่ะเอาสักหน่อย
อืมเอาซะหน่อย
ครับผม
อย่างน้อยก็ turn นี้ก็ไม่โดนจับนอนอีกตัวหนึ่งนะครับอ่า
ครับผม
แต่คราวนี้เนี่ย
แต่แต่มันนอนหมดแล้ว
คุณจาโคบีเนี่ยต้องถึงจังหวะที่จะต้องเคลียร์บอร์ดแล้วนะครับ
ต้องเคลียร์ให้ได้
นะครับ
ไอ้มาคุระนี่ก็เสี้ยนหนามหัวใจเหลือเกินเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ หนักกว่าโอทามะนะครับ แต่ว่าตอนนี้โอทามะลงหลุมไปแล้วนะครับ
ครับผม แต่ว่าบนมือของคุณจาคูบี้มีใบเดียวนะ
ใช่
เล่นยากนะ
เล่นยากครับ เพราะนั้นผมถึงมองว่า turn นี้เนี่ย ถ้าคุณจาโคบี้ไม่ได้จบอ่ะ ผมว่าต้องเคลียร์
ครับผม
เออ ซึ่งคุณจาโคบี้เนี่ยก็จะมี wave ที่เคลียร์ได้อยู่ประมาณสักสอง wave
อ้าวแล้วเหมือนจะตีเข้าไปที่ life นะฮะเพราะการติดแบบนี้คือการหลบเจ็ตสพิทัล
โอ้
เอาละฮะแล้วตีเข้าไปจริงๆฮะโอนิโอกิคุ
ไหลจริงๆครับ โอ้โห
เหลือหนึ่ง life แล้วสำหรับคุณลูกโซ่
เอาแล้วครับ
เหมือนตัดสินใจที่จะปิดเลยนะฮะแล้วเพิ่มไปอีก
ปิดเลยครับเจ็ดพันครับแปดพันด้วย
แปดพันครับผม โอ้โหแล้ว take เลย
โอ้โห แล้วหมดแน่นอน
หมดแล้วแบบนี้รวบวึบวับ
วึบวับ
กัปตันคิดยังไงดี
ยังไง
โอ้โหแต่ด้งเหลือเยอะเกินไปนะครับแบบนี้
สิบสี่
แล้วโถมเลยครับผมตีเข้าไปจบเกม
เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหเป็นพลิกกลับมาได้สำหรับคุณจาโคบี้
และจริงๆด้วยครับมีเจ็ตพิทอลในไลท์ครับ
โอ้โห โอ้โหใช้ได้เลย
การติดแบบเมื่อกี้นะครับทำให้
นี่คือการเล่นที่แบบอาศัยประสบการณ์
ถูกต้องครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าตีพลาดเข้าไปแล้วโดนเจ็ตพิทอลตายเนี่ย
เวฟหาย
เวฟหายอีกนะครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นความสุดยอดของคุณจาโคบี้จริงๆนะครับแล้วก็
โอ้โหตอนนี้สกอร์คุณจาโคบี้
ห้าศูนย์โอ้โหเรียกว่าสุดยอดจริงๆกับจาโคบี้นะครับ
ห้าศูนย์แล้วนะครับผม โอ้โหครั้งหน้าที่มาร้านผมต้องปูพรมแดงให้แล้ว
น้องปูพรมแดงให้แล้ว
<laughs> โอ้โหเล่นได้สุดยอด
ไม่ใช่แบบว่าดักตีหัวไม่เข้าเล่นแล้วเดี๋ยวได้เดี๋ยวรางวัลไปหมด
ครับผมล่อแล้วก็ตีเอาลูฟี่ลานัมเบอร์
อ่าถูกต้องนั่นเลยนะครับ
<laughs> ถ้าได้นะครับผม โอ้สุดยอดจริง
บอกว่าถ้าคราวหน้าไม่เอาลูฟี่รันเบอร์มาเล่นนะครับจะไม่ให้เข้าร้าน
ครับผม <laughs> นะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณจาโคบี้ด้วย
<laughs> โหดมากเนี่ย อ่าถูกต้องครับความขอแสดงความเสียใจกับคุณลูกโซ่แต่ว่าอ่า
ลูกโซ่แต่อย่าเพิ่ง ยังยังยังมีโอกาสแก้ตัว
ถูกเพราะว่าคุณลูกโซ่เนี่ยถึงแม้เมื่อกี้นะครับก็คือจะเป็นการแพ้ครั้งแรกของเขานะครับเรียกว่า
ครับผม มันก็แค่ครั้งแรก
ใช่มันก็แค่ครั้งแรกนะครับเพราะนั้น
ยังมีโอกาสได้ลูฟี่อยู่
ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้แจกลูฟี่ถึงห้าตัวด้วยด้วยกัน
ครับผม ห้าใบไม่ได้แค่แชมป์นะต้องที่หนึ่งไม่ได้บังคับขนาดนั้น
อ่าไม่ถูกต้องครับที่หนึ่งคือคนชนะรวดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่แพ้รอบหนึ่ง
ใช่แต่อย่างน้อยนะถึงไม่ได้ลูฟี่ ก็มีชอปเปอร์
ก็ยังมีชอปเปอร์เป็นของ
และมี เยอะนะ
อ่าใช่สี่สิบใบเลยนะครับ
โอ้เนี่ยคุณลูกโซ่ก็
เรียกว่า top สี่สิบอ่า
มีสิทธิ์เยอะนะที่จะได้
มีสิทธิ์เยอะนะครับ
อ่าครับผมก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับผม
ถูกต้องครับ